คาถาบูชาราหู สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอคาถาบทหนึ่ง เป็นคาถาสั้นๆ ท่องภาวนาจดจำง่าย คาถานี้มีชื่อว่า คาถาบูชาราหู เพราะว่าช่วงนี้หลายๆท่านเช่นชาวราศีกัน พิจิกและมีน มีผลกระทบที่ไม่ดี จากการโคจรย้ายราศีของราหู ซึ่งจะส่งผลต่ออารมณ์ จิตใจ และปัญหาต่างๆ ที่เข้ามากระทบกับชีวิต คือมีด้านลบมากกว่าด้านดี เพื่อผ่อนหนักเป็นเบา เราจึงมีคาถาบทนี้ให้ท่องภาวนา เรื่องราวคาถาจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับก่อนว่าคาถาให้เราท่องนะโม3จบก่อน เสร็จแล้วให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วว่าคาถา12จบ ดังนี้ยัสสานุสสะระเนนาปิ ยัสสานุสสะระเนนาปิ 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 พุทธคุณและวิธีใช้คาถานี้ ให้เราสวดภาวนาคาถานี้ทุกๆวัน วันละ 12 จบ แล้วขอคุณพระรัตนตรัยว่า ข้าพเจ้ามีเคราะห์ กิจการค้าการขาย ข้าพเจ้าขอคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง โปรดคุ้มครองให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยการเงิน การทอง การค้า การขาย การงาน ประการทั้งปวงเทอญเมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดที่กระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ